เพื่อนๆนางไปโรงเรียนมานะคะไปโรงเรียนวันแรกเป็นยังไงสนุกไหมสวัสดีนะคะสวัสดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะ Today is my daughter she been she back to school is first day Today she going to talk about how how first day at school yeah You really ดีกูด o หหนาดีบบอยูมีเบยกินี่ยยูเรียน หนูได้กินพิซซ่าค่ะหนูได้เรียนอะไรบ้างเรียนอะไรบ้างที่โรงเรียนเรียนอาเรียนอาเรียนอาอย่างอีกทำอาะไรคอมพิวเตอร์เรียนคอมพิวเตอร์เรียนอะไรอีกเล่นอะไรเล่นอย่างอยู่บอกแม่ดำเฮ็ดหนาเลยดีอ่าบอทสั้น English English and บอท And math, civil, four subject today. Yeah. Computer, art, math. Cause I missed two. English. Yeah, is that, is that two or four or three? You have six every day, and but you. I had four today because I missed two. Why? Everyone missed two. Okay. Because only the year It's last. a lot of fun at school because third day you met a lot of new friends Yeah. You got you met new friends, Everyone you never seen before in your class. Not everyone. Not everyone. Okay. Someone y ส้มหวาน not see them before Yeah มันบอกไปโรงเรียนมาพี่น้องคะตื่นเต้นตื่นหนังแต่จักโมงหูบอกเพื่อน what time you wake up daddy oh i wake up at six six or no oh, v e no. okay. ตื่นหนังแต,ต,ต่ตีหาตื่นเต้นหลายตื่นตีหาพี่น้อง Yeah e n tomorrow what time you want to get up eight วันแรกตื่นไปโรงเรียนตีห้าตื่นเต้น,ตน ม้วนผมเองไปโรงเรียนนะคะม้วนผมเองใช่มั้ยคะหนูม้วนผมเอง Yeah but the curls came out when I was at school วันนี้ไปก็แบบว่ากลับมาหน้าแดงกลับมาเพราะว่าร้อนใช่มั้ย In the school very hot Yeah very hot i s um มันอย่างคุณคู่สอนคุณคู่ผ้ายอยู่ยังเขอพี่เบิ่งของนั้นองนี่ The school show you around Yeah No they just went in the room They just went in farms and go r u p What you mean? You When you have a farm. Yeah. Yeah, we all stayed in that. But tomorrow we have to go. Again? <Okay. S 2> right. No, we have to go by ourselves. Okay, tomorrow. Okay. เพราะว่ามือนีนอนย่าไปเห็ดอย่าไปเห็ดเพราะว่ามือมือนีคุณคู่คุณคู่ผ้าเบิงมืออื่นคุณคู่จะหหยางเองอยู่มืออื่นอยู่แต่ยางเองไปเลี่ยนของนันของนี่เหมือนบอใ่เมือแล้วอีกอย่างหนึ่งนั่งเห็ด นั่งเฮดเส้นวิบไปโรงเรียนน้ำอ่ะยูโฮอย่างไปโรงเรียนอ่ะคุยให้แม่ฟังไม่มา u t อ no you ho อย่าง the food got the food sandwich. yeah you make sandwich got, yeah I got not no I got cucumber แตงกวาแตงกวา and a salted caramel twist อ๋อช็อกโกแลตคุณคู่เหรอ no is you allowed to have a school yeah You sure? literally I've seen people have bigger เมนบอนอ่ะคุณเอาช็อกโกแลตไปโรงเรียนนั่บอแน่ใจว่าคุณคู่ให้เอาไปบอกคุณบอเอาไปอยุเ tell me you want to b r i n g the apple or plum? I already bought cucumber โอเคแต่ว่าเมื่อนี่อยู่บ้านได้กินเด้เมื่อนี่อยู่จะกินนี่ยมีพร้อมกับแอปเปิ้ลหรือว่ากล้วยจะกินหรือว่ามีอาแตงโมน้ำอยู่จะกินอนี่ยหันมาดีดีพร้อมอยู่พร้อมโอเคอยู่จะกินพร้อมเมื่อนี่ไปโรงเรียนมาเพื่อนบอกว่า โอ้รีลิ l บิ a ยูรีแฮปปี้ลิกบิมันบอกยินดีสคูโอเคเฟิร์สเดย์อสูสาวน้อยเฟิร์สเดย์อัสคูก็มาเล่าสู่กันฟังอ่าเป็นการที่ไปมัธยมปีแรกก็คือขึ้น High ไฮส o o l ปีแรกเฟิร์สเยีย n นไฮสคูลเยียเซเว่นถ้าเป็นบ้านเราก็นับว่าเป็นมอหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าอยู่ที่นี่มอหนึ่ง ถ้านับจริงๆน้องน้องตอนนี้อายุ11ปีนะคะอายุเพิ่ง11ปีหมาดๆก็ขึ้น year 7 e v e first year first year high school ินไทย i ขมอมอ <Morning. S> 1ม,ม <Morning. S> 1ม1 year มมาพ o i จุดแล้วก็หนึงเลขหนึ่งมหนึ่งนางก็มาเล่านั่นเล่านี่ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าเจออะไรบ้างเจอเพื่อนใหม่เจอครูใหม่กินอาหารอะไรนะที่โรงเรียนอร่อยมาก What you have for your pizza? And now, my way. Pizza. Eat pizza at I have no. a flavored water. Flavored water. Yeah, red North splash. And uh, you have to buy or you? You have to buy. I don't know, but I think you have to buy it. What twenty p? What you spend then? I don't know. How I you had... don't know because? I don't know what i spent. I had toast in the morning. Right. Okay. Because okay. you have to have toast. And now, you have to have toast and then. เอ็มไดเก้แล Yeah. And red nose. เพราะว่านั่งได้อาหารกลางวันฟรีโรงเรียนแต่ว่านั่งบุหัวนั่งเสียเอยียงงีซิพี่นี่ยงีซิพี่นี่ยก็จะบ้าหลายเด้อพี่น้องค่ะก็สิประ,ประมาณ <c oughs> เกือบซิบบาทนะคะเพิ่นบุหัวเพิ่นใจอีย่งนั่นแหละคะ่ะเพราะว่าออกจากแอคเคานั่ง แม่ก็พอ,อก,กับเช็คกับจะหูเดี๋ยวแฮะบะบ,บ้านละเร็จอีก,กแป๊บหนึ่งก็จะเร็จแล้วหน้าบอกว่าหน้าจะขออนุญาตไปแล้วตอนนี้นั่งอยู่ในชุดนอนค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่ในชุดนอนนั่งดีใจนั่งเด็ไปโรงเรียนมามวนมาอ่นมาอ่นจะให้ได้ดีไปส่งหรือว่าจะยางไปเองดิดีงดิดีให้ให้ดิดี้ให้คุณพ่อไปส่งพูดดีๆให้คุณพ่อไปส่งค่ะให้คุณพ่อไปส่ดดคปง,คปงครับนี่แหละค่ะสาวน้อยแม่ถามราวแต่นางก็ตอบเป็นอังกฤษ ก็จะฟังเข้าใจทุกอย่างขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาหนุนมาดันช่วยกันคะ่ะนี่เลยคะ่ะชีวิตสาวน้อยลาวน้อยในต่างแดนที่ไปโรงเรียนไฮสคูลวันแรกคะ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะวันต่อๆไปจะรอดหรือจะร่วงคะ่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจคะ่สสคะ,สว,ส,คะวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสองรอบ